สวัสดีค่ะ วันนี้พามาพบ สมาชิกใหม่ของฟาร์มนะคะ ว่าเขาได้ตัวใดมาไหมสมาชิกใหม่ ได้งัวมาใหม่ค่ะ ได้งัวแม่ลูก ตัวนี้ค่ะ แม่ งามบ่น้อพี่น้องได้งัวมาใหม่ นะ นี่ตัวแม่นะคะแม่มัน ท้องว่างค่ะได้มา ได้มาสองมือแล้วบ่มีเวลาถ่าย เพิ่งได้มีเวลาถ่ายมือนี้ นี่ลูกมันนอนอยู่นี่ค่ะ ดำน้อย ได้ลูกตัวแม่นะคะซื้อมา สมาชิก แล้วก็ตัวแม่ ค่ะ ได้มาสองคู่แม่ลูก ดำน้อยนี่นะคะได้ตัวแม่ แล้วก็ ดำน้อยตัวผู้ นี่แม่หนึ่งค่ะได้มา นอนอยู่กินหญ้าอิ่ม ได้มาสองตัวพี่น้อง สมาชิกใหม่ เศร้าเลี้ยงงัวสาวงัวหน่อยละ มือนี่ เปลี่ยน เอาเป็นงัวแม่พร้อมผสมเลยค่ะ ลูกก็เริ่ม ออก เริ่ม ใกล้จะได้ผสมแล้วค่ะซื้อมา รอรอบมั่งอีกทีหนึ่งสังเกตอาการก็จะได้ผสมทันที นะคะได้มา สมาชิกใหม่ ลูกนอนอยู่ กินยาดีค่ะได้มา อันนี้ไปเอามาจาก ฟาร์มนะคะฟาร์มมันพระเจ้าขาย ผู้ใหญ่บ้านเพิ่นขายออกงัวเพิ่น งามอยู่พี่น้อง งามอยู่เนาะ งัวแม่ เดี๋ยวก็จะมารีวิวให้พี่น้องได้เบิ่งเรื่อยๆนะคะ วันนี้ก็ จบเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ